คู่มือเลือกยางประจำปี 2025 ครับ เคยไหมครับ ไปถึงร้านยางแล้วยืนงงว่ายางทำไมมันมีเยอะแยะหลายยี่ห้อหลายรุ่นจัง วันนี้ครับเราจะมาคลายทุกข้อสงสัย และเปลี่ยนเรื่องของการเลือกยางให้รถของทุกๆ คนเป็นเรื่องง่ายๆครับ พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นครับ ต้องมาดูสไตล์การขับขี่ของคนขับก่อน ต้องมาดูก่อนครับว่าคนขับที่จะเลือกยางไปใส่รถของตัวเองนั้นเป็นแนวไหนนะครับ เรามาเริ่มกันที่รถเก๋งกันก่อนนะครับ รถเก๋งเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆนะครับผมมาเริ่มกันเลยครับ สายแรกครับ สายนุ่มเงียบสำหรับคนที่ขับรถเน้นความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ต้องการการขับแล้วรู้สึกนุ่มนวลขับแล้วรู้สึกเสียงเงียบไม่มีเสียงรบกวนเข้ามาในรถ ยางที่จะแนะนำมีดังนี้ครับ ก็จะเป็นพวก Bridgestone Turanza 6 ตัวใหม่ Michelin Primacy 5 พวกนี้คือกลุ่มประเภทนุ่มเงียบ 2 ตัวนี้คือตัวที่ท็อปสุดในตลาดนะครับ อย่างที่ 2 นี่ก็คือสายสปอร์ต ถ้าคุณเป็นคนที่ขับรถเร็วนะครับ แล้วต้องการคันเข้าโค้งที่คมๆ มีการเปลี่ยนเลนกระทันหันอยู่บ่อยครั้ง เหยียบแล้วต้องมั่นใจ ความเร็วสูงต้องมั่นใจนะครับ ต้องแลกมาด้วยความแข็งกระด้าง หรืออาจจะมีเสียงรบกวนที่มากขึ้น แต่สายนี้ยางเกาะที่สุดแล้วครับ ยางที่จะแนะนำในกลุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็น top brand ทั้งหลายนะครับจริงๆแล้วก็จะมี Michelin Pilot Sport นะครับ แล้วก็จะมี Bridgestone ที่เป็น Potenza กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นสายสปอร์ต อีกกลุ่มหนึ่งครับ น่าจะเป็นกลุ่มใหญ่ๆเหมือนกันก็คือกลุ่มสายประหยัด กลุ่มนี้ก็คือจะเป็นพวกผมขอรวมในทีเดียวเลยนะ ก็คือจะเป็นกลุ่มรถ EV หรือกลุ่มคนที่ใช้รถน้อย แล้วก็ไม่ใช้ความเร็วสูง ต้องการความปลอดภัยในการใช้ยาง คือไม่ได้สเปคเวอร์ไปด้านใดด้านหนึ่งแต่ต้องการการปลอดภัยในการขับขี่นะครับยางในกลุ่มนี้เราก็จะแนะนำยางที่ราคาดีคุณภาพดีนะครับยกตัวอย่างเช่น Dayton นะครับที่ผลิตโดย Bridgestone นะครับหรือจะเป็นยางยี่ห้อ Allianz ที่ผลิตโดยโยโกฮาม่าหรือถ้ามิชลินก็มีเหมือนกันก็คือ BF Goodrich ก็คือเป็นยางแบรนด์ลูกที่มิชลินผลิตให้ตัวนี้ก็ยางอยู่ในกลุ่มยางที่เป็นยางมาตรฐาน คุณภาพดีแต่ราคาประหยัดนะครับ ต่อมาครับเป็นรถกระบะหรือ SUV รถกระบะเนี่ยกับ SUV ก็คือสิ่งที่ต้องดูก็คือในเรื่องของลักษณะการใช้งานเหมือนกัน มาเริ่มกันที่ยางกระบะหรือ SUV กันบ้างครับ ยางกระบะหรือ SUV เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มอีกแบบหนึ่งก็คือจะแบ่งเป็น HT นะครับ AT แล้วก็ MT เดี๋ยวมาดูแต่ละตัวเลย HT คืออะไรนะครับ HT ครับคือ Highway Terrain ครับ Highway Terrain ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Highway ก็คือเหมาะสำหรับวิ่งบนถนนคอนกรีตหรือถนนเรียบนั่นเองครับ กลุ่มนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มที่ใช้ในเมือง จริง ๆ มันมีแยกเลยนะ Highway Terrain บางตัวเป็นเน้นแบบนุ่มเงียบ บางตัวเป็นเน้นสปอร์ต อันนี้ก็ต้องตอบโจทย์ของตัวเองก่อน ยาง HT ที่แนะนำนะครับ ก็จะมีเป็นมิชลินนะครับ Michelin LTX Trial อันนี้ก็เป็นยาง HT ที่แนะนำเหมือนกัน หรือ Bridgestone นะครับ ก็จะเป็นตระกูล Bridgestone 6 284 HT2 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แนะนำเหมือนกัน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวอันนี้มันไม่ได้เขียนว่า HT แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ HT ก็คือ Bridgestone Ecopia HL 001 ตัวนี้นุ่มเงียบแล้วเกาะด้วยครับสำหรับถนนในเมืองแบบจ๋าเลย ต่อมาหลังจาก Highway Terrain แล้วเนี่ยมันจะมีตัว AT AT ก็คือย่อมาจากคำว่า All Terrain All แปลว่าอะไร ทุกอย่างฉันเอาหมด แต่ยางตัวนี้ต้องบอกกันว่ามันจะไม่ได้เก่งไปด้านใดด้านหนึ่ง ก็คือจะวิ่งบนถนนคอนกรีตถนนทางด่วนอะไรเงี้ยวิ่งได้ หรือจะไปลุยโคลนที่ไม่ได้โคลนแบบหล่มลึกๆ หรือโคลนก้อนใหญ่ๆ อันเนี้ย all terrain ก็สามารถลุยได้เหมือนกัน ก็จะอารมณ์ประมาณว่าวันนี้ฉันอยากวิ่งบนถนนในเมือง วันเสาร์อาทิตย์ฉันไปตั้งแคมป์แบบไม่ต้องเข้าป่าลึกๆนะ ไปตั้งแคมป์แบบเบาๆ ขึ้นเขาเบาๆ all terrain อันนี้ตอบโจทย์ครับ ในส่วนของ AT ครับ ยางที่ผมแนะนำเลยนะ BF Goodrich KO2 จริงๆ คนใส่เยอะมากนะพวก Ford Ranger เขาชอบใส่ลายนี้นะโคตรสวยเลยใส่แล้วโคตรดุเลยลายนี้ หรืออีกตัวหนึ่ง Bridgestone ทำมาตีตลาด Bridgestone Dueler AT 002ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของ AT เหมือนกัน แนะนำสำหรับคนที่ลุยป่าไม่มาก แต่ใช้ในเมืองด้วย ตัวนี้เหมาะสมทั้งคู่ครับ ต่อมาครับนั่นก็คือ MT นั่นเองครับ MT หรือที่เรียกเต็มๆว่า Mud Terrain นะครับ ตัว Mud Terrain คำว่า Mud มันก็บอกไว้แล้วนะว่าแปลว่าโคลนแปลว่าดินแปลว่าตม พวกนี้ เพราะฉะนั้นครับตัวนี้ดอกยางจะออกแบบมาลักษณะพิเศษกว่าชาวบ้านคือมันจะเป็นก้อนใหญ่ๆ ตัวนี้รีดน้ำห่วยสุด แล้วก็ในเรื่องของเสียงดังที่สุดเพราะดอกยางมันใหญ่ แต่ว่าตัวนี้เด่นที่สุดก็คือในเรื่องของการตะกุยดิน ลองสังเกตเว้ยพอดอกยางใหญ่ๆใช่ป่ะดินน่ะมันไม่เข้าไปฝังในร่องไงไอ้รถเวลาที่ติดหล่มแล้วมันตะกุยไม่ได้คือยางมันเข้าไปติดในร่อง พอยางมันติดในร่องแล้วมันก็ยางมันก็ไม่มีดอกไงมันเป็นเนื้อเดียวกัน พอเข้าใจความหมายมันก็ฟืดฟืดฟรีทิ้ง ยาง mud terrain ครับยางตัวนี้คือสายลุยตัวจริงชอบเข้าป่าบุกน้ำลุยไฟ ลุยทุกสถานการณ์จัดไปครับ mud terrain เข้าป่าสบายแน่นอนตัวนี้เอาตัวรอดได้ครับยางที่แนะนำ mud terrain นะก็จะมี BF Goodrich Mud Terrain KM3 ดอกเท่านี้เมื่อเราเลือกประเภทของยางเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเลือกขนาดให้เหมาะกับยางของรถเรา วิธีการดูขนาดยางให้เหมาะกับรถเรานะดูง่ายๆอย่างแรกนะดูง่ายที่สุดเลยดูที่ยางเก่าเดินไปดูที่รถยางเก่าขนาดเท่าไหร่วะก็เปลี่ยนไซส์เดิมเลย หรืออย่างที่2ครับก็เดินไปดูที่สติ๊กเกอร์ข้างประตูอาจจะอยู่ด้านขวาหรือด้านซ้าย หรืออยู่ที่ฝาถังน้ำมัน อันนี้บอกตรงๆว่าขึ้นอยู่กับรุ่นรถและขึ้นอยู่กับแบรนด์แต่ละแบรนด์เขาจะติดไว้ที่ไหน แต่ส่วนมากจะอยู่ประตูขวา เปิดมาปุ๊บจะอยู่ด้านขวาอยู่ตรงที่เสาด้านขวานะจะเห็นเลยครับเวลาเราดูยางเส้นเก่าหรือดูสติ๊กเกอร์มันจะมีรหัสเขียนอย่างนี้นะก็คือยกตัวอย่างนะมันจะมีรหัสขึ้นต้นด้วยเลข3ตัวแรกเช่นยกตัวอย่าง 215 เรามาดูกันก่อน 215 นี่คืออะไร 215 ตัวนี้คือความกว้างของหน้ายาง ต่อมาก็คือซีรีส์ของยางยกตัวอย่างในที่นี้นะ 215/55 อันนี้คือซีรีส์ยาง 55 ตัวถัดมาครับก็จะมีเขียน R R นี่ก็คือโครงสร้างของยางก็คือยางเรเดียลต่อมาเลขต่อมาก็จะมีเลข 2 ตัวยกตัวอย่างในที่นี้ก็จะเป็น 215/55 R 17 ในที่นี้ก็หมายความว่ายางหน้ากว้าง 215 มิลซีรีส์ทับ 55 ยางเป็นโครงสร้างเรเดียลตัว R ขอบ 17 อันนี้เพราะฉะนั้นยางที่รถคันนี้จะใส่ได้ก็ต้องเป็นขนาดนี้เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังสำหรับตัวเลขว่าแต่ละตัวเลขนี้มายังไงนะครับ กดคลิกลิงก์ด้านบนนะครับ เราจะทำลิงก์ไว้ให้เพราะเราเคยสอนแล้วว่าวิธีดูซีรีส์ของยางนั้นดูยังไง กดคลิกได้เลยครับ ต่อมาเมื่อกี้เราเลือกการขับขี่แล้ว ลักษณะการขับขี่แล้วถูกไหมแล้วก็เราดูขนาดยางแล้ว สิ่งที่ต้องคำนึงถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องราคาครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ายางในประเทศไทยตอนนี้มีคร่าวๆที่เขาแจ้งมานะ สมาคมผู้ค้ายางแห่งประเทศไทยแจ้งว่ายางในประเทศเราเนี่ยมีประมาณ 40 ยี่ห้อแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแบรนด์แต่ละแบรนด์ ความน่าเชื่อถือของแต่ละแบรนด์ คุณภาพของแต่ละแบรนด์ แต่โดยส่วนตัวนะครับ ผมแนะนำให้เลือกแบรนด์ที่น่าเชื่อถือ และที่สำคัญราคาคือไม่อยากแนะนำยางที่ถูกจนน่ากลัว แล้วก็ไม่อยากแนะนำให้ใส่ยางที่คุณภาพไม่ดี ที่เราไม่เคยรู้จักหรือไม่ผ่านมาตรฐาน พวกนี้ไม่แนะนำถึงแม้ว่ามันจะถูกมากๆ ก็ไม่แนะนำชีวิตเราเวลาเราขับรถเนี่ยยางมีความสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดยางระเบิดหรือยางมีปัญหาเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เพราะว่าเวลายางระเบิดอ่ะเกิดอุบัติเหตุแล้วเกิดเรื่องน่าเศร้าหลายครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยยางผมแนะนำว่ายี่ห้อให้มันโอเคหน่อย แล้วก็งบประมาณเนี่ยมันขึ้นอยู่กับขนาดของยาง ถ้ายางขอบเล็กหน่อยก็จะราคาไม่แพง ถ้าเกิดยางราคาขอบใหญ่หน่อยก็ราคาจะสูงขึ้นตามลำดับนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยงบประมาณเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์อันนี้พูดยากจริงๆ แต่โดยส่วนตัวก็คือถ้าให้แนะนำก็จะแนะนำยางที่มีคุณภาพเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักครับโอเค แถมท้ายให้นิดนึงครับ อายุการใช้งานของยางเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนยางทุกประมาณ 50,000 โลหรือ 3 ปี อย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอายุยางใครถึงแล้วมาดูคลิปนี้แล้วก็เลือกยางตัวที่เราชอบเลือกยางตัวที่ถูกต้องให้เหมาะกับตัวเองนะครับ แล้วก็ถ้าดูคลิปนี้หวังว่าจะไปเลือกยางที่ถูกต้องตอบโจทย์การใช้งานของทุกๆคนได้ โดยไม่ต้องมานั่งเสียดายว่าโหยยางชุดนี้ 20,000 ซื้อมา 20,000 แต่แม่งเสียงดังแม่งแข็งไม่ชอบเลยว่ะแท้จริงๆคราวนี้เรารู้แล้วว่าเราชอบยางแบบไหน เราชอบสไตล์การขับขี่แบบไหน เลือกยางให้ถูกต้อง เลือกยางให้เหมาะสมกับตัวเองจะทำให้คุณประหยัดและมีความสุขในการใช้ยางครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องยางนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับที่วัชรพลออโต้ฝากไลค์ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยครับ ให้ไปถึงทุกๆคน เพื่อให้ทุกคนนั้นได้ยางที่ถูกต้องถูกใจครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ